ฉบัง
Horrors will be unleashed on the world.
นี่เราเรียกว่าด่านอะไรสถานีอวกาศ
ในสถานีวิจัย
อันนี้ เดี๋ยวมันต้องมีชื่อจี๊ดๆกว่านี้ยังนึกไม่ออก
บอลโบ
โอ้โหมัน มึงมึงซูหลิงอะเนี่ย มึงจะซีเล็งซูหลิง
Sector Delta just fell to the enemy. We've secured Sector Alpha.
วันนี้กูเล่นหมอด้วยรับรองสลิงแตก <laughs> สลิงแตกอ่ะมาเลย
The enemy has secured Sector Charlie.
ระเบิดไอ้เหี้ย
We have taken Objective Bravo.
อืมโหแม่งยิงแรงสัตว์อะ
โอ้โหเหี้ย
จรวดติดแขนเนี่ยแม่งแสบชิบหายเลยไอ้จรวดติดแขนของ หมอไปไหนวะ
ตายหาแล้ว
โอ้โหเอ้ย
หายไปอีกตัว
ประเทศไทย
อือหือ ไอ้เหี้ยมันเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
เอทะลุแล้วเอทะลุ
Allied troops engaging at Objective Charlie.
เดี๋ยวแม่ง ยูนิคแล้วอ่ะ
ลุกมา
มาเต็มแล้วเพื่อน
One of our objectives has been attacked.
มองไม่เห็น เลย
เฮ้ยโอ้โหมันเข้ามาแล้ว เข้ามาต้องยิงกูเลยนะไอ้สัตว์ ตั้งเยอะตั้งแยะ
อื้อหือ
กูเล่นหมอดีกว่ากูก็ลืมไปเฮีย position กูมันต้องอยู่กลางกลางรับกว่านี้
หมอมาชุบกูเองนี่
Sorry กู position ไปเพื่อน
The enemy has taken over Objective Bravo.
เฮ้ย ไอ้เพื่อนเหี้ยเนี่ย ยืนบังเว้ย บังก็ไม่สึกยิงไอ้สัตว์
Allied troops neutralizing Objective Delta.
ระเบิดซะขนาดนั้น
อุ้ยตำรวจเจ๊กเอ้ยทหารเจ๊ก
ตำรวจ
แม่ง
หมาป่าเออพวกหมาป่า
แม่งพุ่งออกมาเลย เฮ้ยสามสามหนึ่งนี่แม่งแจ๋วว่ะ
เฮ้ยดีดีดีปืนดีเลย
อันนี้มาแบบเพียวๆเปลือยๆไม่ได้แต่งเลยเนี่ย บีโดนว่ะใครใครแม่งหลุดไปนู่นวะอะมิโนส
เอหลุดเอหลังหลุดเมื่อกี้
ไม่ไม่อะมิโนสมันอ้อม
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว
Objective cleared.
มันเข้าบีมาแล้ว
กูไปช่วยอะมิโนส ยังไงอามิโนส
โอ้ยิงไม่โดนเลยกู
Sector Delta captured. One of our objectives has been attacked. The enemy has secured Sector Bravo.
อามิโนสใจมึงแม่งทำด้วยอะไรเนี่ย
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
อือ หือ สองทางหน้าหลังทำอะไรไม่ถูกเลย
เพื่อน
Don't panic! Today is not your last!
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยระวังด้วยอีกนัดหลัง
โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะ
อืม
ไม่ทันว่ะ
ทะลุทะลวงเลยอะ
อืม
จริงกูน่าจะเช็คหลังก่อน
Allied troops engaging at Objective Bravo.
สาดตามหลังอามิโนสไปที่ not too bad ก่อนนะไปช่วย B ก่อนงั้น B เหินแน่
เฮ้ย
The enemy is attacking Objective
ได้พัดชอบ
มันก็จะเหินอยู่แล้ว
ลุกขึ้นมาทุกคนเรายัง
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
โอ้ โห
โอ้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 เอแตกมาแล้วโอ้โอ้โอ้
อะไรวะเหลืออยู่
อะไรเนี่ย
The enemy has taken Sector Delta.
อยู่
The enemy has captured Objective Delta.
ยึดซียังไงก็ ยึดซีให้ได้ก่อน
Objective Charlie cleared. Stay frosty.
เฮ้ยเอียแม่ง
Sector Charlie captured.
อือหือไอ้เหี้ยกูหันกลับมาหามึงแป๊บเดียวเอง
Objective Charlie is ours.
เห็นมึงยิงจะกลับไปช่วยยิงไอ้เหี้ย
กูยิงจากทางนั้นเสร็จหันกลับมาเหมือนกันไอ้ เหี้ย
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
แอสซาวนี่แม่งแสบ อุดอุดเลย
The enemy has taken Sector Charlie. The enemy has taken Objective Charlie. The enemy is twenty-five percent through their operation. Stay sharp. Sector Bravo captured. We have captured an objective. The enemy is attacking Objective Bravo.
ไอ้เหี้ยซีใครเนี่ยอยู่กับอามิโนสไอ้ สัตว์
Good work. Objective clear.
อามิโนสอีกแล้ว
โอ้ทะลุบีทะลุมาอีกแล้วโอ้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 
ไอ้ยี่ข้างหลังอีกแล้ว
โอ้
แม่งกำลังยิงตัวนั้นอยู่เลย
บีมันไม่เคลียร์ว่ะ บีไม่ขาดอ่ะ
บีไม่ขาดเหรอ
เออ บีมันไม่ขาดอ่ะคนมันมาตลอดเวลา
ไอ้ เอ้ย บีไม่ห่างเหินเลยอย่างนี้
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้โหไม่เล่นแล้วมุก <laughs> ทีนี้โอเค
Taken Sector Bravo.
กูไม่เล่นแล้วมุก ไอ้เหี้ย
The enemy has captured Objective Bravo.
เดี๋ยวกูต้องไปยึดอะไรวะเนี่ย
อืมทุบอีกทุบอีกมาทุบอีก
Engaging at Objective Bravo.
โอ้ยกูโดน
What have you done? Enemy contact! I'm surrounded!
เฮ้ย
Time to get up!
มาเยอะเลยมาเยอะมาเยอะ
อ๋อข้างบนนี่หว่า โอ้แมป
Our forces are moving to attack Bravo one.
ต้องเกิดเอตลอด เวลาเลยไง
ตีนี่เข้าหลายรอบมากอ่ะ
The enemy has taken over Objective Alpha.
เชิด สู้เขาเพื่อน
ยึดละยึดละยึดละ ตียึดละ
อุ้ยเฮียเอ้ยกระสุนหมด
เพื่อน
โหลดอยู่
Objective Charlie is ours.
เฮียจะป่วนบีคนเดียวเลยเหรอเมื่อกี้
โอ้ข้างหน้าอีก
Allied troops engaging at Objective Bravo.
โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนใช้โปรอะไอ้เนี่ย โปรโปรแล้วกูอะ
The enemy has taken over Objective Charlie.
ขออนุญาตเปลี่ยนปืนครับ
The enemy has secured Sector Delta.
กำลังไปบี
แตกแล้ว อามิโนส
Sector Alpha captured. We have captured an objective.
อืม
Sector Bravo captured. The enemy has secured Sector Charlie. Objective Charlie has fallen into enemy hands. One of our objectives has been attacked.
ยังมีที่เอตัวหนึ่งไอ้สัตว์ สองตัวนี่หว่า
กำลังไปที่ เอ
กูจะบ้าตาย
The enemy has taken over Objective Alpha.
จบไปไหมเอ
ได้แล้วเอได้แล้ว
เวลาเราเดินไปแล้วบางทีมันมีไอ้เนี่ยที่มันดังจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเนี่ยมันคืออะไรวะ ไม่ใช่เบคอนใช่ไหมเบคอนไม่มีเสียงใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
บางทีกูก็ระแวงว่ามันวางเบคอนไว้เปล่า
เคมอนะ
ไม่เบคอนเลยเบคอนเกิดอ่ะ
ใช่แต่มันไม่มีเสียงนี่
One of our objectives has been attacked. Allied troops launching an assault on objective Charlie.
ที่คิวระวังด้วย
โอ้สามตัว
มันจะเอา A เว้ย
เล่นหมอไม่ไหวหรอกว่ะ
มันจะเอา A ให้ได้
เดี๋ยวไม่ชนะว่ะ ไม่สนใจแล้ว
The enemy is attacking objective Bravo. Our forces are moving to attack Charlie one. We've neutralized objective Charlie.
เออ
Sector Charlie captured. We have taken objective Charlie.
อ้าวบีโดนอีกแล้วเหรอ
เอโดนมันจะมันมันทะลุหลังมา
The enemy has taken over objective Charlie.
Releasing dragonflies!
เอเอได้มาทางเดิมแล้วบอกเลย
เอาอีเอ๋ย กำลังจะชุบ ไอ้ทนอีกหน่อยก็ไม่ได้สับอ้อยชิบหายจะชุบอยู่แล้ว
Show no mercy! Panic! Today's not your last!
Objective Charlie is under attack. The enemy has taken Sector Delta. Objective Delta has fallen into enemy hands.
คนเดียวมาทะลุกันหมดเลย
อืม
Allied troops engaging at Objective Delta.
ไม่เป็นไรหรอกหมอวิ่งเหยียบศพผมไปเลย
โอ้โห เอ็ม สี่ นี่มันนิ่งขนาดไหนวะเวลามันแต่งเทพๆเนี่ย
นิ่ง นิ่งมาก กูใช้อยู่
fifty percent to operation completion.
ไอ้เหี้ยแวะ
Keep it up.
นิ่งจัดเลย
ไปที่ not too bad
ที่
One of our objectives has been attacked.
ไม่มีเบคอนให้เล่นเลย
โอ้
แล้วก็ไม่รู้เป็นที่อะไรนะคือตั้งนานตั้งเนอ่ะ กูก็ ไม่ได้ออกไปหรอก
จะมีใครชุบกูไหมเนี่ย
จะมีใครชุบกูไหม
กูไม่ได้เล่นหมอดิ
แหวะ
เลิกเล่นหมอแล้วไอ้สัส กูไม่เหมาะกับการช่วยเหลือชาวบ้านนะ
The enemy is fifty percent through their operation. The situation is not in our favor.
ไอ้นั้นมันเป็นลบพิเศษมันยังชุบได้เลย
Allied troops launching an assault on Objective Delta.
เอ อ กูคืน ภาพการยิงหน่อยโอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันรู้เลยว่ะ
The pain means you're still alive.
ต้นจากตรงไหนวะ ไอ้
Enemy has secured Sector Charlie.
โอ้โหหลัง
โอ้โหหลัง จริง
Are moving to attack Charlie one.
สอง
ดีเหรอ
ดีดี Not too bad มากันเต็มเลยมึง
ไม่กลัวหรอก
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
มาเลย มาดิ
Let's take this up a notch!
มีแต่ควันทั้งนั้นเลยเหี้ย
วางบีคอนได้ไหมเราไม่ได้ <laughs> สุดยอดอ่ะเฮีย
อืมไม่ได้
The enemy has taken over
โอ้ห่างกันตัวเดียว
บีโดน
Objective Bravo.
ห่างกันตัวเดียวเองอ่ะ
เฮ้ย
เปิดบี
เอาไอ้เหี้ยมองไม่ เห็น
Strategic beacon deployed.
กูไปที่บีเอง
ความบีเหมือนกัน
Our forces are moving to attack Delta one.
โอ้โหโดนอะไรอ่ะเอ๊ะมัน ออกมาเองอีกแล้ว
Allied troops engaging at Objective Charlie.
เราตามหลังแล้ว
อืม
Let's get a jolt in our veins! Today's not you lucky ducky. Be careful next time.
อืม
I'll fix you up in no time.
เอหลุดสามตัว
เฮ้ย อะไรวะ
Quiet! I'll fix you up in no time.
โอ้โหมาแล้วอ่ะ
โอ้
ระวังบีระวังบีโดนนะบีโดนหลังแล้ว
หลังเหรอ
บีโดนหลังบีเข้าหลังแล้ว
มาจากเอนะ
เยอะเลย ใช่มาจากเอเอหลุดแล้ว
The enemy has taken over Objective Alpha.
You lucky ducky. Be careful next time.
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
อื้อหือ
โอเคบีปลอดภัย
เอ้า ไอ้เหี้ยโผล่มาไงวะเนี่ย ไปทาง เอ บานเลยจากทางด้านหลังเมื่อกี้อ๋อบีคอนไอสัตว์ไม่ได้ทำลาย
The enemy has taken over Objective Bravo. Objective Bravo is under attack.
โอ้โหระเบิดกระทุ้งไอ้ตัดล้มอีกอะ
ไอ้ระเบิดนี่ใช่ไหมระเบิดของ
ระเบิดของไอ้เจ๊ก
ไอ้ไวรอน
มึงอย่าเรียกชื่อมันดีอย่าเรียกทหารเจ๊ก มึงอย่าไปให้เกียรติมันขนาดนั้น
We've passed the halfway.
ชื่อแม่งก็
คนหนึ่งตัว
ตายเอาไอ้เหี้ยถอยก่อน
Objective Delta.
เกมไหม
ระเบิดแมกเนตแม่งขยันโยนด้วย
พี่ยังหลังมา
บีเอทุยแล้ว เอแม่งจะมีช่องมาเสมอ
Stop complaining! Get up and fight back!
Good work. Objective cleared.
Reloading! Cover me! The pain means you're still alive! Got them pinned down! Opening fire!
เหี้ยกระสุนหมด
Captured. The enemy is attacking Objective Bravo.
Смотри! What have you done?
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
เหี้ยของกระสุนไหนควาย เหี้ย กูกดของกระสุนอยู่
Quiet! I'll fix you up in no time.
พวกมึงเป็นบอทกันเลยเนี่ย เกมนี้เว้ยมีคนอ้าวโยนพยาบาลทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โหโดนสองหนึ่งเอทะลักแล้วเอทะลักเอทะลัก
The enemy has secured Sector Delta. The enemy is at seventy-five percent completion. We must counterattack now to turn the tide.
อืม
We're seventy-five percent through the objective. Victory is in sight.
เฮียเฮียเฮียอะไรเนี่ย
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ตึงเนี่ยเกมนี้ตึงเยอะตึงหัวแก
แพ้ว่ะ
ตึง ตึงกว่ากางเกงมึงอะ
น่าจะแพ้
<laughs> ไอ้เหี้ยทำไมกูถามเพื่อนกูอย่างนั้นวะน่ะ
เฮ้ยห่างกันสิบสองตัวเอง
พันสามนี่หว่า
ใช่พันสามเหมือนเดิม
One of our objectives has been attacked.
ว่ากูชุบจนมือกู กลางจะไม่ออกอะ
เปียก
เอไมล์โบน่ะ
อืม
ว้าย
กลัวเอหลุดไหมหมาย
ว่ากูต้องไปประจำตำแหน่ง การรบที่
อ๋อ
เอทีมแล้วไอ้เหี้ยบัตตายที่เอนี่ว่ะทางเข้าช่องเล็กถูกไหม
อืม
มาอีกแล้วเหรอ
ตัวมาไหม ยังยังยัง
ไอ้ข้างบนนั่นคือจำนวนตัวเหรอวะ
รอเลย ใช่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 
ทำไมมันวาง
อืม
เบคอนไก่ยังวะใครวางวะ
เอมาอีกแล้ว เอมาสี่ตัว
มองไม่เห็นสัตว์
ไม่ได้ไม่ได้เกินนี้เกินหลังไอ้นัท
Our forces are moving to attack Charlie one.
You lucky ducky. Be careful next time.
The enemy has taken over Objective Bravo.
ยังยัง
Strategic beacon deployed.
อะไรวะ
สัตว์แม่งวิ่งทะลักเอกระจุยอะกระชูดอะ
Allied troops engaging at Objective Delta.
อือ หือ
บีโดนว่ะ ว่าอย่างไก่ไอสัตว์แม่งคนอื่นก็ยืนกันเยอะแยะ
ไป เรียบร้อย
โอ้
Secured Sector Bravo. The enemy has taken Objective Bravo.
เกิดเลย โหห่างกันห่างกันเยอะแล้วว่ะ
อืม
Allied troops engaging at Objective Bravo. Sector Charlie captured.
ครับ
โอ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
ครับ
เอมันทะลักเอดิ
ได้ครับ
เหี้ยนัดต้องเลิกเลยแล้ว
We've secured Sector Delta. We have taken Objective Delta.
โอ้โหหลังเนี่ย อืม
เดี๋ยวตุ๋ยหยาบ
อืมมาครับแต่อยู่รู้เลยแบบมาหน้าหลัง เพียบไปหมด
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
มันต้องกลับมาดีไง
ไอ้คิวถ้ามันมามันจะมาช่องข้าง หน้านั่นใช่ไหม
The enemy has taken over Objective Charlie.
ใช่ มันจะมาช่องหลังนี่แหละช่องที่อามิโนตวิ่งอยู่นี่แหละ
The enemy is about to collapse.
นั่นแหละช่องนั้นที่มึงเข้าไปนั่นแหละ
ไม่มีว่ะยังไม่มี
ซุ่มรอกูตรงนี้ก็ได้
โอ้โห เข้ามาแล้วเอาไปโน้ตเข้ามาแล้ว
กูกำลังวิ่งไปหาทางอามิโนส
อามิโนต
เฮ้ยเรานำว่ะเรานำ
อามิโนตโดนล่อแล้ว
โนตล่วงไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย
The enemy has secured Sector Delta.
เหี้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตอย่าลง
แม่ง
The enemy has taken
ลูกเลย
เฮ้ย จังหวะนี้ใครมีของใส่เลย
Objective Delta.
ไม่มี
ต้องระดับอันดับต้นๆของตารางอ่ะ
The enemy has secured Sector Bravo.
โอ้โห เหี้ยตายไปสามตัวเฉยเลย
ใครโดน
The enemy has taken Objective Bravo.
อยู่ในร่อง ห้องแอร์
Smoke screen incoming.
โหแล้วเข้าไปตายในร่องแอร์โคตรเยอะ
Guided missiles launched.
Quiet! I'll fix you up in no time.
ใครศาสตร์วะ
Our forces are moving to attack Bravo one. The enemy has secured Sector Charlie. Smoke screen incoming.
มาอีกแล้ว
One of our objectives has been attacked.
เฮ้ย
เหี้ยสิบตัว
Secured Sector Delta.
คะแนน
สิบตัว
Smoke barrage ready.
We've neutralized Objective Bravo.
โอ้
เอ้ย
ยังชนะได้อีกอะ
ไอ้สัตว์
ไอ้ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย โหห้าตัว
ห้า
โอ้
คือเมื่อกี้กูไม่ได้ดูสกอร์หรอกพอขึ้นปุ๊บหยุดปุ๊บลุ้นเลยอะ
โอ้
ตกใจนึกว่าได้เบสสควอตเห็น ตัวผู้หญิงเดินมาก่อน
ไม่ใช่กูเว้ย
ห้าตัว
เหี้ย
ว่าใช้
โอ้
เอ็ม พี ห้า เปลือยด้วยกูยังไม่ได้แต่งอะไรเลยไอ้สัตว์
เอ็มพีห้าเปลือยอะ
สามหนึ่งเปลือยเลยยังไม่มีแต่งอะไรเลยเล็งศูนย์
ห้าตัวชนะอีก เกลียดสุดแล้วตั้งแต่ที่เล่นมาตาเนี้ยน่ะ
สามหนึ่งแบบ สามหนึ่งแบบล้นๆอ่ะ
มึงต้องเลิกอะไรใช่ไหม